มา สวัสดีครับ อยู่กับผม Mimik Channel เย้ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Sword เหมือนเดิมเหมือนเดิม มา ตอนนี้เราต้องมุ่งหน้าเอา ลุงโอ้โห อ่า ตอนนี้เราต้องมุ่งหน้าไปที่แฮมเมอร์ล็อกเนาะ เพื่อที่จะไปสู้กับ หัวหน้ายิมสุดท้ายยิมมังกรคือ Raihan ก่อนอื่นเราจัดการเจ้าลุงคนนี้ก่อน อันนี้เป็นผีเหล็ก นี่ใช้ท่ามืด ได้อยู่ โอเค สวย ไม่เข้าเลยเว้ย วิ เอล เอส บัตเทิลสวิง อือ โอ้ เบาหวิวเลย อันนี้เราตีก่อนใช่ไหมบัตเทิลสวิงอีกทีหนึ่ง โอเคล่วง คริติคอล ต่อไปตัวอะไรลุง อืม เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ อ่า ไม่รู้แฮะ เอาบัคบันนี่มาแล้วกัน อยากจำชื่อโปเกมอนได้ทุกตัวจังเลยอ่ะ ผมจำชื่อโปเกมอนไม่ได้เลย ตัวอะไรวะ โอ้ ลิง อ่ะไทโลบอล เราไวกว่าเว้ย เตะเข้าให้ มือ ไม่ตายด้วย บักอัพ โอ้ แสดงว่ามันตีเราไม่ตายนะ มันเลยบักอัพเนี่ย แต่ว่าสายไปแล้วพ่อหนุ่ม เตะ ชูด สวย โอ้ยเจ็บคอจังเลย กดไหลย้อนเลยนะผมอะทั้งเจ็บคอทั้งกดไหลย้อน แสบขึ้นคอเลยจ้า ใครมีวิธีแก้ก็วิธีรักษาก็บอกผมด้วยนะ วิธีบรรเทาอ่ะ เออ ไม่ต้องรักษาหรอก ไม่ต้องรักษาขอวิธีบรรเทาก็พอ เพราะว่าผมกินยากันแล้ว กินอะไรกันแล้ว ไม่หาย มันร้อนอ่ะ มันร้อนแสบขึ้นคอเลย โอเค เรียบร้อย เจอกันลุง ทำผมเสียเวลาจนได้ นี่เรามาถึงแล้วแฮมเมอร์ล็อกใช่ไหม มาฮิวก่อนแล้วกันนะ จำได้ว่ามีโปเกมอนเซ็นเตอร์ข้างๆ ทั้งซ้ายทั้งขวาเมืองเนี่ยมันจะมีโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ ปึ๊บ ฮิว อ่าทีมผมผมผมไม่เอามิมิคิวเข้าทีมแล้ว เพราะว่าอ่าขี้เกียจไปหา กะว่าจะเอา ซาเชียนปะ ไอตัวดาบอะหมาดาบเทพหมาดาบน่าจะชื่อซาเชียนนะ กะว่าจะเอาซาเชียนกับอ่าอิเทอร์นาทัสเข้าทีมแทนเนาะ มันว่างอยู่สองที่พอดีเลย อาจจะเอาเหมียวออกเพราะว่ามันเป็นธาตุเหล็กอยู่แล้วซามาเซนต้า เอ๊ะไม่ใช่เหล็กเลยเหล็กเปล่าวะ ไม่รู้ช่างมัน ทางนี้เพื่อนโอเวอร์เฮีย โอเค อันนี้เราก็มารวมชุมนุมกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย อืม อันนี้อ่า พูดถึงเรื่องการระเบิด ระเบิด ระเบิดของโปเกมอนนะที่ทำให้เป็นแสงเขาเรียกอะไรอะไดนาแม็กขึ้นมาเนาะ อืม โอเค นี่ศาสตราจารย์แมกโนเลียก็มาด้วย ครับ อันนี้เราก็คุยกันเรื่องไอ้แสงสีแดงเนาะที่ทำให้โปเกมอนไดนาแม็กขึ้นมา แล้วก็ประธานโรสนะได้เรียกด็อกเตอร์แมกโนเลียมาด้วยก็คือคุณยายคนนี้เป็นด็อกเตอร์นะ อ่า ลีก็จะบอกเราว่าให้เราแบบ มุ่งหน้าไปที่เป้าหมายของเราดีกว่าพวก Challenger อะไรพวกเนี้ยที่เราต้องไปท้าดวลสู้ยิมอ่ะ อืม เพื่อไปชิงแชมป์เนาะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแบบเหมือนลีเขาไม่อยากให้เรายุ่งกับเรื่องพวกเนี้ย แล้วก็ย้ายแยกย้ายกันไป โอเค เหมือนลีเขาแบบประมาณว่าเอาอยู่อ่ะเออ ไป Raihan เจอกันหน่อย ไหนพวก ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ เปลี่ยนชุดก่อนโอเค มา นี่เราไม่มีแฟรี่นะ เอา เอาเมื่อกี้ตัวเราเดินกลับทำไมวะ เออเว้ยเราไม่มีธาตุแฟรี่กับธาตุกับธาตุน้ำแข็ง เอาทำไมโหลดนานฮัลโหลออกมาแล้ว โหชิลเกินเล่นโทรศัพท์รอเพื่อน Raihan เขาเป็นหัวหน้ายิมมังกรเนาะ มา แล้วก็แบบทดสอบของเขาก็คือสู้กับพวกลูกยิม เอาสู้เลยเหรอ ไม่มีมินิเกมอะไรเหรอ เออ ดีเว้ย จำไม่ได้ละ ตอนแรกนึกว่ามีนะ ผมก็นึกอยู่ โหสองหนึ่งเลยเหรอ อ๋อผมจำได้แล้วไอ้ไอ้ยิมมังกรเนี่ยไอ้ยิมท้ายเนี่ยมันเป็นสภาพอากาศมากกว่า มากกว่าที่จะเป็นยิมมังกรนะ เออใช่ เอามาซอสแดนแล้วก็ โหธาตุไฟมันจะเบาลง ต้องเปลี่ยน เอาเป็น นี่มาดาโควิดมา เพราะว่ามันอยู่ในฝนเนาะถ้าน้ำน่าจะแรงขึ้น ถ้าถ้าไฟจะเบาลง เกือบครึ่งเลยนะ โอเคซอสแดนมาแล้ว เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ speed ขึ้นมา โอ้ Tailwind Dragon Pulse เบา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 อุ้ยครึ่งหลอดคลิก โอ้แล้วมันตีก่อนด้วยทำไงดีวะ บัตเทิลสวิงเลยไหม ไม่ได้ โอเคมา Brick Break ใส่ไอ้เจ้าหอยทากแล้วก็ Rock Slide เอลเอส ตายโอ้ไม่ได้ตี เฮ้ยแย่จัง มัน Tailwind มาไงมันเร็วมาก อ้วเจ็บ Rock Slide อือ สวย โอเค Leftover ทำงาน เพิ่มเลือดหนึ่งส่วนแปดหรือเปล่าจำไม่ได้ เอาเหมียวมายืน ไม่ได้ออกหน้ากล้องนานแล้วเพื่อน ไอมันเฮดเหรอ อืมอ่ะเฮ้ยแมวแมว เบรกเอาท์ดีกว่า ตบไปที่ไอ้หอยแล้วก็ Rock Slide ซ้ำ Fake Out ตัดเลือดไปก่อนเออ อุ้ยแรงนะ โอ้ยโดนท่าท่ามึน โอเคติดชะงักสวย เรียบร้อย มา ดวงสอง อืม แพ้แล้วไอเว่น โทษโทษไม่ได้บูลลี่ <laughs> โทษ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 ไม่ได้ตั้งใจ เออแต่เขาใส่แว่นกันทุกคนเลยเว้ย มาพี่สาว เอ้ย ให้ฮิวก่อนวะแจ๋วดิอย่างเงี้ย ทั้งชุบทั้งฮิว เรามีรีไวท์อยู่ใช้เลย แล้วก็เอ่อ Super Potion อืม เรียบร้อย มา พร้อมมาก เออ มีให้ฮิวด้วยเว้ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ทีมแดด ฝน เมื่อกี้ฝน อันนี้แดด แต่ตัวท้ายทีมทรายแน่เลยวะ นายเทล อืมธาตุน้ำท่าน้ำก็ตีไม่เข้าเลยอย่างเงี้ย Swords Dance ก่อนดีไหม อ่ะ Swords Dance เหมือนเดิม แล้วก็ Low Kick ไปที่ ไปที่ นายเทล นี่ไงว่าแล้วมันต้อง Shell Trap ไอเต่าเนี่ยเราจะปล่อยไปก่อนนะอุ้ยวิวิบ ไม่โดนสวย Swords Dance มา เดี๋ยวเราลุมนายเทลก่อนเลย ไรเฟลแล้ว Shell Trap อะไม่มีใครตีเองหรอก ไป Low Kick ต่อไหมไม่เอา Quick Quick Attack แล้วกัน Quick Attack นี่ แรงกว่าด้วย Flamethrower โอ้ เบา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  ครึ่งหลอดอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนตัวแล้ว Quick Break ไปแล้วหนึ่ง เต่านี่มันจะคอย Shell Trap ปะเด็ก อุ้ย Rock Tomb โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ อ่าเปลี่ยนตัวเลยไหม มันต้อง Shell Trap แน่ผมเอา Shell Trap เป็นท่าไฟด้วย Low Kick เปลี่ยนตัวเอาอ่าดาร์ควิทมายืนแล้วก็ ให้บัคบันนี่ Low Kick ใส่ไปเนาะ เราน่าจะไม่เป็นไรนะโดน Shell Trap Low Kick เออ Shell Trap ทำงาน โอเค ไม่เท่าไหร่ มันเป็นมังกรไฟนะไอ้เจ้าเต่านี่ Rock Slide หวังฟินแล้วก็ Low Kick ซ้ำ โอ้ Shell Trap อีกแล้ว เฮ้ยเหมือนครึ่งหลอดป่ะเลือดเราอะ ลืมดูเลือด อ๋อมันตาย โอเค เจอแท็บไม่ทำงานนะ สวย โอเค ใช้ได้ ต่อไปก็ฮิว เราได้ฮิวใช่ไหม Raihan เขายืนคุมเลยวะ อ่า Super Potion อืม กระดกไป เอาให้เลือดเต็มอ่ะ ผม ผมไม่ไว้ใจ <laughs> กินเบอร์รี่ให้เลือดเต็ม กลัวโดนแบบ one hit เค โอ ไง เลือดเต็มปลอดภัยไว้ก่อน มา double น่าจะเจอพวกทราย อุ้ย ไม่ใช่เว้ย อะไรอ่ะ หิมะเหรอ เอ้า โดนดิ ไฟคูณสี่ เจ้านี่ก็ต่อสู้ ต่อสู้มังกรปะ อืม Sword Dance อีกแล้วเลย แล้วก็ไพโลบอลไปที่เจ้านี่ ลืมชื่อ มันเป็นพืชน้ำแข็งนะ โดนไฟคูณสี่ไป ตายไม่รอด แถม speed ช้าอีก ตายฟรี อีสปอร์ต Sword Dance อ่ะเราเร็วกว่าไอ้เจ้ามังกร มันชื่ออะไรไม่รู้อะ ร่างสองร่างสามชื่อจาจารันก้าเนาะจาจารันก้าปะ เออนั่นแหละประมาณเนี้ย อืม ต่อไปก็อืม จิก แล้วก็ ไพโลบอลไม่เข้าโอ้ตีไป เดี๋ยวมันติด burn เนาะ ติด burn จะได้ลดพลังโจมตีมัน อืม ใช้ได้นะ จิก สวย ตาย โอเค เยี่ยมยอดกระเทียมเดียง กระเทียมดอง มันต้องยอดเยี่ยมไม่ใช่เหรอวะ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวอะไรอะ กระเทียมดอง เออ มาวิลจอนเรียบร้อย ต่อไปเราก็ต้องสู้กับ Raihan ใช่ไหม กลับไปที่ยิม โอเค มันเป็นสภาพอากาศอะผมว่านะ พี พี เราลดด้วยปะ เดี๋ยวนะเช็คก่อน มันโกงเรา มันตัดเลือดตัด พี พี เรา นี่ไง โอเคถ้างั้น เอายาเพิ่ม พี พี ใส่ไป ยิ้มท้ายมันขี้โกงเห็นไหม มีไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอ่ะนะ อืม อ่ะในเมื่อไม่มีก็ Rare Candy ยัด ยัดใครเดียววะ อืมอ่ะยัดคาตานะแล้วกัน หกอันเลยหกเวล เฮ้ยเมื่อกี้เวลมันจะอัพอยู่แล้วไม่น่ายัดเลย แล้วไม่เอา เอ็กซ์ พี ยัดไปเลย เอ็กซ์ พี แอล เป็นเวลสี่เจ็ดลิเปียดอ่าสวย ค่าที่ต้องการ ซอฟแดนออกดีไหมเนี่ย มันได้บัฟแล้วมันจะตายบ่ไม่รู้ เอ่อเอาอะไรออกดี ข้ามมืด พิกเบรก เอาเอาจิกออกแล้วกันนะ เอาจิกออก แล้วต่อไปก็เราก็เอา เอ็กซ์ พี เอ็ม ให้เจ้านี่กินเจ้าเหมียวยี่สิบหกเม็ดเลยอ่ะ อร่อยสุดคุ้ม เมทัลซาว เป็นท่าบัฟปะ อืม บัฟหรือดีบัฟไม่รู้ไม่เอา โอ้ท่ากระทืบ แต่เราจะติดมึนเองอะเนี่ย แล้วมันเป็นท่า normal ด้วยไม่เอา แล้วก็เอ่อ Candy S เอาให้เจ้า S Burn กิน เวลห้าเอ็ดแล้วเย่ ต่อไปก็ Dynamax Candy ให้ใครดีดาโควิด อ๋อเต็มแล้วงั้นก็ คาตานะแล้วกัน สิบเม็ดโอเคแล้วก็ให้ S Burn แปดเม็ด Candy X เอ็กซ์ เอส เอาไปเอาไปกินให้หมดเลย มีอะไรอีก อืม นาว ไม่เอา ในของจิปาถะขยะมูลฝอย โอเค อันนี้บัตร บัตรไปเกาะเนาะ อืมไม่มีอะไรแล้วโอเค เตรียมพร้อมลุย ยาพีพีเราไม่มีก็ลุยเลยแล้วกัน ลุยเลยแล้วกัน มา Raihan พวก พวกตัวยังสูงเป็นผู้ใหญ่แหละตัวเราเหมือน เหมือนเราในเกมเนี่ยมันจะอายุแค่สิบสองเนาะ หรือมากกว่าเนี้ย ไม่ถึงสิบหกอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะยังเด็กอยู่เลย หรือสิบขวบไม่รู้เนี่ย มา Raihan วิหน้าโคตรเท่ ไฟก้อนกับโอ้ย double เนาะ กับไอ้เจ้าหิน อืมเดี๋ยวนะ โหเราเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเราแพ้ธาตุนะเนี่ย แฟสตรีม เย่แล้ว มันสภาพอากาศจะชัดเลยเนี่ยมันไม่ได้ยิมมังกรหรอก มันยิมสภาพอากาศ ลุมไปเลยปะล่ะ ไฟก้อนมังกรดิน ลิฟเบดอืม ผมว่าควรบัฟ ควร ควรใช้แม็กนัคเคิล บัฟ เออควรใช้แบ็กนัคเคิลบัฟไว้บัฟตัวเองไปก่อน ในการตีเจ้าหินลุมตีไปเลยนะ แล้วก็ Low Kick ใส่ไปไฟก้อนปล่อยไปก่อน เฮ้ยมันมี Earthquake ปะไฟก้อนลืมเลย โอ้โห ว่าแต่ตัวนี้มันก็มี Earthquake อยู่ดีงั้นก็ลุมลุมลุมไปตัวหนึ่งก่อนดีแล้ว ฆ่าไปทีละตัว เราก็เอาแม็กนัคเคิล ตีเพื่อเพิ่ม Attack จะได้ค้างง่ายๆเนาะ Low Kick สวย แม็กนัคเคิลซ้ำตาย อุ๊ยอะไรอะท่าอะไรอะ อ๋อท่ามังกรลด Attack อู้ ตายอยู่ดีอะมันลด Attack ตอนนี้เราก็ได้ buff ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ลด ไม่โดนลดนี่ไง buff คืนมาแล้ว อาร์ เอส Burn ได้ buff ด้วย อ๋อ S Burn ก็โดนลดเด็กก็เหมือนเดิมมีค่าเท่ากันโอเค โดนซ้ายกลับอีกเอ้ย ตัวอะไรลงมา งูดิน มันยิมดินชัดๆเนี่ย แม็กนัทเคิลดีไหม ลุมไปทีละตัวเลยไฟก้อนมันดินมังกรงูดินมัน มีท่าอะไรวะเอาเอาไฟก้อนก่อนดีกว่ามันมัน มันไอเนี่ยเราอะ Low Kick จะโดนไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ยจะเข้าไหมเนี่ย ไฟก้อนมันมีท่าลบไอเนี่ยเนาะท่าลด attack เรานี่ไงลดอย่างเงี้ย โอ้โห ตรงนี้เก็บมันก่อนดีกว่าวะ แขนเสียเลย ตายไหมตายสวย รอบหน้าเราก็ได้ buff เท่ากับว่าเรา buff อยู่หนึ่งระดับเนาะ ถ้าเราฆ่าได้นะ ตอนนี้ buff ก็ ไม่มีผล เอ๊ะ มันลดกี่ระดับเนี่ยสองหรือเปล่า เราต้องดู อุ๊ย ถ้าชานั่นไง ฝนตกนะตอนเนี้ย ถ้าเสียงฝนเข้า เสียงฟ้าผ่าอะไรก็ ขออภัยด้วยเนาะ จุลาลูดอนมาแล้ว เอส ของทีม ผมขอเช็คก่อนว่ามันลดกี่ระดับ นี่ไงลดระดับเดียว เมื่อกี้ก็เท่ากับว่าไม่ได้เพิ่ม มังกร มังกร มันมังกรเหล็กใช่ไหม ตี ตีเลยแล้วกัน มังกรเหล็ก Flame Charge Low Kick อ่ะ ลุมก่อนเลย โคนมันให้ได้ เย่ละ แปลง เที่ยวเดมแม็ก มา โคตรเท่อะไรฮัน มีเซลฟี่ด้วยเมื่อกี้นี้ โอเค มังกรตึก ตึก โต๊ะตึก ตึก ตึก โต๊ะตึก ตึก มา ไหวไหมเพื่อน ล็อกฟอร์ บักบันนี่โดนแน่นอน ที่ไม่รอด ไปแพ้หินครับ แม็กนัคเคิล อือ อุ้ยใช้ได้ โอ้ ถ้ามีโลคิกเมื่อกี้นี้ตายไปละ ผมคิดว่าตายนะ เพราะว่าตัวมันหนักด้วย โอ้โห โดนชายฮะ ไอ้งูงูดินนี่มันเอามาซับนี่หว่า เหล็กมาก็ไม่ช่วยมั้งเนี่ย เอามาเฟกเอาได้นะ มันจะชะงักเพราะว่าเป็นเคียวอ่ะ ไม่เอา เอา ดาโควิดมาดีกว่า เอามาล็อกสไลด์ ฝังติดฟิน เฮ้ย จริงๆก็ลุมตีไปเลยก็ได้นะ ดาโควิดก็ใช้ท่ามังกรตีตึกไปเลยเออ นี่ก็ลีฟเบดตีเจ้างู ดาโควิดก็ใช้ ท่ามังกร แล้วก็ลัก ตีไปเลย คนละเป้า เอาหลบได้ โอ้โห ตัวยังใหญ่ตีไม่โดน อุ้ยใช้ท่าทีแม็ก ไม่ ทีแม็กมังกรยืนไว้ อือ สวย แต่ว่าเราไวกว่านะ มังกรเราอ่ะ เอ่อ แต่โควิดเราไวกว่า เอาติดชาย เวรกรรม ลิเบต สวย โอเค ตาย มังกรเราไวกว่ามังกรเขาช้า ช้ากว่าเรา อุ้ย Sand Stream กัดอีกแล้ว โอเค Leftover ทำงานเด้งเลือดขึ้นมานิดนึง แล้วก็ Brick Break แล้วก็ แล้วก็รัด ซ้ำไป เฮ้ยมันไวกว่าได้ไงอะ เมื่อกี้เราตีก่อนแสดงว่า speed เท่ากันโอ้โหจบแล้ว ไมโครวิทตายไปแล้วจ้า ความหวังของนายละคาตนะ ความหวังอยู่ที่นาย Brick Break ให้โดนสวย เย่ชนะ ดีนะไม่ติดชาไม่แล้วก็มันไม่หลบได้เออ แจ๋วไปเลย โอน Raihan เรียบร้อย โอ้เอาวะ ยี่ Raihan เห็นเขาบอกว่าเป็น คนที่ขับเคี่ยวกับลีออนเลยนะ ฝีมือสูสีกันเลยนะ เอาวะ ชนะโอ้ยตัวยังสูง <laughs> เราเป็นเด็กจริงๆเลยอ่ะ เออ Raihan นี่นะจะอายุเยอะแล้ว ยี่สิบยี่สิบห้าได้มั้ง ผมไม่รู้นะเดามั่ว แต่เท่จริง Raihan เท่มาก โอเคเราชนะต่อไปก็ รอบเอ่อรอบคัดเลือก เพื่อจะไปชิงแชมป์ปะเขาเรียกว่ารอบอะไรไม่รู้อะ โอเคได้ ที เอ็ม มาขอบคุณครับ ดากอนยูนิฟอร์ม โอเค เรียบร้อยว่าไงพวก เราชนะเรียบร้อยละการโลด บอลมาลุง โอเค เลเวลบอล ไป โอเค นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเอา cutscene what ทางนี้มิมิกโอเคครับ ใช่ชนะ Raihan มาแล้ว อืมด็อกเตอร์กับโซเนียเขาก็ยินดีกับเราเนาะที่เราชา challenge ยิมผ่านหมดแล้ว โอเคแล้วเขาก็คุยถึงเรื่องอ่าวันที่มืดมนที่สุด The Darkest Day เนี่ย ผมเรียกแบบไทยๆเลยนะ แล้วก็พูดถึงเรื่องเอ่อ Dynamax ที่มีแสง Dynamax ออกมาจาก Hammer Rock เมื่อคราวนู่น แล้วก็พูดถึงเรื่องเอ่อตำนานของ ของ Darkest Day โปเกมอนที่ออกมาอาละวาด แล้วก็เอ่อเกือบทำลายภูมิภาคกาล่าไป อืม พอคุยเรื่องนี้ เสร็จแล้วเนาะแล้วก็ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์แมกโนเลียเนี่ยเขาก็ให้ ให้ชุดกาว กับโซเนียโอ้ สวยมากเหมาะมาก Professor โซเนีย <laughs> เขินเขิน เอาวะ และยายเขาก็ฝากฝังงานกับหลานสาวเขาไว้หมดเลยเนาะ ยายแกน่าจะไม่ไหวละ โอเคเรียบร้อยไปฮิ้วก่อน มีแต่คนยินดีกับเรา ต่อไปเราก็ต้องไปชิงแชมเปี้ยน อืม ฮิว จึ๊บ ไปโลด โอเคไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับเกม Pokemon Sword Part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันหากมีความผิดพลาดประการใด ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะแล้วก็คำหยาบคายด้วยคลิปนี้ไม่น่ามีนะ เนี่ยผมเป็นคนสุภาพเรียบร้อยมาก จริงจริงๆ แล้วฝนตกเนี่ยดีนะตกเบานะไม่รู้เสียงเข้าเปล่า โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีกู๊ดบายครับที่